สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ นะวันนี้เราจะมาจูนนะครับ มาจูน yaesu FT 897 นะครับ อาการมาก็คือความถี่ไม่ตรงนะครับ แต่ผมปรับเรียบร้อยนะครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีปรับเฉยๆนะผมปรับเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ปรับก็ไม่ยากนะครับ ปรับไม่ยาก นะครับ ก็มีอุปกรณ์ พิเศษนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ไขควงจูนนะครับเนี่ยไขควงจูนที่เป็นเซรามิกก็ได้นะครับ ที่เป็นเซรามิกเนี่ย เป็นพลาสติกเป็นเซรามิกก็ได้ แต่อย่าใช้เหล็กนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปซื้อ ไอติมมานะครับ แล้วก็ เอาไม้ไอติมมาเหลาเอานะครับเนี่ยไม้ไอติมมาเหลาเอานะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการปรับความถี่ นะครับ เดี๋ยวเรา ลองปรับดูนะครับ ตอนนี้เราตั้งความถี่ไปที่ 145995 นะครับ 145995 ไอตัวสาย นะครับที่เข้ากล่องจิกผมก็หายนะครับ ที่ใช้กับ yaesu 8 มิลไอ8 pin เนี่ยนะครับหายนะครับ ไปหาแล้วหาย เหลือแต่สายแบบ 6 pin นะครับ ก็เลยได้ไปตัดสายแลนมาต่อเอานะครับ ตอนนี้เขาส่งอยู่ที่ 145995 นะครับ 145995 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอเครื่องมือวัดเรานะครับ ก็อยู่ที่ 145995 นะครับ บวกไป 60 เฮิรตซ์นะครับ บวกไป 60 เฮิรตซ์เดี๋ยวผมจะจูนนะครับ จะลองจูนเบาๆนะครับ ว่า เขาจะมาไหมนะครับ ซูนน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องนะครับ โดนนิดเดียวก็ไปแล้วนะครับ จูนก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ เพราะว่า trim pot เขาปลายมันเล็กนะครับ ผมมองไม่เห็นเลยนะตอนนี้ ไม่รู้ไขควงผมจิ้มลงตรงไหน ไม่มาไม่มา มาอยู่ครับ แต่มัน เดี๋ยวผมจูนแป๊บหนึ่ง ครับ มาต่อกันนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 145995 จุด แก้ไข 1459950 25026 เนี่ยครับ ก็ error อยู่ที่ 20 กว่าเฮิรตซ์นะครับ ตีสัก30 เฮิรตซ์นะครับ บวกไป 30 เฮิรตซ์ นะครับ ของเดิมนะที่มาหาผมทีแรกนะครับ ก็ error ไปประมาณ 300 เกือบ 400 เฮิรตซ์เลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ แต่เครื่องนี้เขาดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า error เนี่ยเราก็ ปรับ ชดเชย error ได้นะครับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ เราก็ปรับชดเชยได้นะครับเนี่ยนะครับ ปรับให้ความถี่เขาถ้าเกินเราก็ปรับลงนะครับมันปรับได้นะครับ แต่ว่า โดยหลักแล้วนะครับ เราก็ใช้แค่ ตั้งความถี่ให้มันตรงนะครับ เราก็วัดตรงก็ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราฟังแล้วมันเพื่อนสมาชิกความถี่เพี้ยนไปอย่างนี้เราค่อยมาปรับชดเชยเอาก็ได้นะครับ แต่จริงๆเราก็ต้องทำเครื่องของเราให้มันตรงก่อนนะครับ ของเดิมนะ error ไปเยอะเลยนะครับ error ไปเป็น300 เฮิรตซ์เลยนะครับ ก็ปรับนะวิธีปรับยังไงนะครับ ก็กดส่งนะครับ แล้วก็ ปรับตรงนี้นะครับเนี่ย ท่านจะเห็นในเจ้าตัว กล่องตรงนี้เนี่ยที่เป็น วงจรชุดวงจรที่เป็นตัวปรับ OCXO เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ Frequency Reference นะครับเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยรูเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็แหย่เข้าไปนะครับแหย่เข้าไปแล้วก็ปรับนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ กดส่งแล้วก็ปรับแล้วก็ดูที่ตัวหน้าจอ Frequency Counter ด้วยนะครับ ว่าความถี่มันตรงหรือยังนะครับ ก็ค่อยๆหมุนนะครับ เราก็จะได้ความถี่ที่มันตรงนะครับ ที่ตรงนะครับ ก็ไม่ถึงกับตรงเป๊ะเพี้ยนแค่1เฮิรตซ์2เฮิรตซ์หรอกครับ แต่ว่า 30 เฮิรตซ์นี่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับของเดิมนี่300 เฮิรตซ์นี่ก็ถือว่าเป็น อะไรที่เยอะมากนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผมทดสอบภาครับนะครับ ภาครับเนี่ย หูตึงนะครับ ไม่ใช่หูตึงเพราะความถี่ไม่ตรงไง มันก็เลยตึงหน่อยนึงนะครับ ตึงหน่อยนึงนะครับ พอผมปรับความถี่ให้ตรง แล้วผมก็จูนใหม่นะ จูนภาครับใหม่ก็ได้มา เท่าไหร่ละลบ 115.9 นะครับ จากของเดิมลบ113 นะครับ ก็ได้มาเป็นลบ115.9 นะครับ 12 dB cm นะครับ ก็วิธีปรับยังไงนะครับ เราก็ ป้อนสัญญาณเข้ามาที่ท้ายเครื่องนะครับ ที่ท้ายเครื่องเนี่ยนะครับ ตั้งความถี่ 145 145995 นะครับ แล้วก็ส่งเป็น เดี๋ยวนะดูก่อนเดี๋ยวผิดโดนด่าอีกนะครับ ตั้งเป็น 145995 นะครับผมนะครับ ตั้งหน้าจอความถี่เนี่ยความถี่นี้เลยนะครับ 145.995 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ modulate การเนี่ย detect สัญญาณเนี่ยเป็น CW นะครับ เป็น CW มันก็จะบวกมา 700 เฮิรตซ์นะครับ เราตั้ง Signal Generator เราเป็น 145995 นะครับ 995 จุด ไม่ใช่สิ ไม่ใช่จุดนะครับ ตัวนี้มันมีหน้าจอมันเป็นจุดนะครับผม ก็คือเราต้องตั้งความถี่ที่หน้าตัว Signal Gen เราเป็น 145995700 นะครับ เราก็ gen ออกมานะครับ gen กำลังออกมาที่ 20 dB ไมโครโวลต์นะครับ เข้ามาท้ายเครื่อง ย้ำว่าเป็น 20 dB ไมโครโวลต์นะครับ ไม่ใช่ 20 ไมโครโวลต์นะ ต้อง gen ออกมาเป็น 20 dB ไมโครโวลต์นะครับ ซึ่ง dB ไมโครโวลต์กับไมโครโวลต์มันต่างกันนะครับ หน่วยมันต่างกันนะครับ พอเราเอาเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ แล้วทำยังไง เราก็ต้องใช้ digital meter นะครับ digital meter เนี่ยตั้งค่าเป็น DC โวลต์มิเตอร์นะครับ DC โวลต์เนี่ยนะครับเนี่ยตั้งเป็น DC โวลต์นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ทศนิยมเยอะๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ทศนิยม 3 หลักนะครับ ถ้าท่านมี 4 หลัก 5 หลักก็ดีเลยนะครับ ที่เป็นมิลลิโวลต์มิเตอร์นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ผมมีแค่ตัวนี้นะครับ ตัวตั้งโต๊ะไม่มีนะครับ ว่าจะซื้ออยู่นะครับ แต่ก็ มันยังใช้ได้อยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ใช้ตัวเนี้ยแทนนะครับ แล้วทำยังไงนะครับทำยังไงท่านก็วัดไฟตรงจุดนี้นะครับเนี่ย นะครับ เอากราว แหย่ลงแท่นก็ได้นะครับ วัดไฟตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เป็นถ่ายมือสดๆเลยนะครับ ไม่รู้มันจะโยกขนาดไหนนะครับ เปิดไฟอีกนะครับส่องหน่อยนะครับ จะได้สว่างนะครับ ท่านเห็นตุ่มตรงนี้ไหมเนี่ย ตุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ย โฟกัสสิครับลูกพี่ เขาไม่โฟกัสโอเคนะครับ เนี่ยท่านจะเห็นตุ่มตรงนี้เนี่ยตรง MOSFET ขา MOSFET เนี่ยตุ่มขาวๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ท่านจิ้มวัดเลยนะครับเนี่ยจิ้มวัดเข้าไปนะครับ เนี่ยจิ้มวัดนะครับ เรามาดูหัวมิเตอร์นะครับ 4.3 ไม่ใช่สิ ตอนนี้มันไม่มีสัญญาณเข้ามา ผมไม่ได้ gen เข้านะ แต่ผมจะแสดงวิธีให้ท่านดูเฉยๆนะครับ 4.4.347 เนี่ยนะครับ ท่านก็จิ้มค้างไว้เลยนะครับ แล้วท่านจูนตรงไหนนะครับ ทีนี้นะครับ จูนตรงไหน ให้ท่านมาจูนตรงนี้ครับ เนี่ย T1006 T1009 T1010 นะครับ ท่านจูนเลยครับ นะครับ จูนค่อยๆหมุนนะครับ ใช้ไขควงพลาสติก หรือว่าเป็น ไขควงไม้หรือไขควงเซรามิกนะครับแหย่เข้าไปนะครับ จูนตรงคอยเนี่ยนะครับ โดยวัดแรงดันไฟตรงจุดนี้นะครับเนี่ย ตรงจุดเนี้ยติ่งเล็กๆเนี่ยตุ่มเล็กๆข้าง MOSFET เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ นะครับให้ได้แรงดันไฟที่ต่ำที่สุดนะครับก็คือ จูนทุกคอยเนี่ยนะครับแต่ละคอยเนี่ยนะครับเราวัดแล้วก็จูนให้ได้แรงดันไฟที่ต่ำที่สุดนะครับ จูนแรงดันไฟต่ำสุดจูนแรงดันไฟต่ำสุดนะครับให้ได้ต่ำที่สุด นะครับก็จะเป็นการปรับ sense ภาครับของเจ้าตัว yaesu FT 897นะครับ897ตัวนี้เนี่ยนะครับคือจูนให้ได้ แรงดันไฟ ต่ำที่สุดนะครับจูน3คอยนี้เนี่ย3คอยเนี่ย T1006 T1009 T1010 นะครับจูน3คอยนี้นะครับ วัดไฟที่จุดนี้นะครับเนี่ยที่จุดนี้เนี่ยนะครับ ให้ได้แรงดันไฟที่ต่ำที่สุดนะครับ มันจะตรงข้ามกับเจ้าตัว 2,100 Tango ที่ผมทำให้ดูนะครับไอตัวนั้นนะจูนต้องให้ได้แรงดันไฟสูงที่สุดใช่ไหมแต่ตัวนี้ต้องให้ได้แรงดันไฟต่ำที่สุดนะครับ พอจูนเสร็จแล้วก็คือจบนะครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ เรามาดูนะครับทีนี้ เราก็มาเปลี่ยนโหมดกลับใช้งานนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เรา QSO กันก็เป็น QSO ใน detect ในอะไรล่ะ modulate ที่เป็น FM นะครับ modulate ที่เป็น FM นะครับ ยกเว้นว่าท่านจะใช้ band อื่นนะครับท่านจะใช้ band อื่นตัวนี้ก็ modulate เป็น AM นะครับเป็นย่านเจ้าตัว วิทยุการบินนะครับความถี่118เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะครับ จนถึง136 137นะครับ ก็จะเป็น ความถี่ย่าน Air Band นะครับก็จะเป็น ใช้ QSO นะครับของวิทยุการบินนะครับแต่ถ้าต่ำลงไปจาก108ขึ้นมาจนถึง107เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของความถี่ที่ใช้งานกับพวก ILS นะครับหรือว่าเป็น VOR DVOR นะครับก็จะเป็นเครื่องนำร่องกับเครื่องนำร่อนนะครับ ของสนามบินนะครับ ความถี่พวกนั้นก็ มันมีความละเอียดอ่อนนะครับอย่าไปใช้อย่าไปยุ่งเลยนะครับมันเป็นอันตราย กับผู้โดยสารนะครับ ในส่วนของ1 1เนี่ย118จนถึง137เนี่ยนะครับมันเป็นย่านที่เขาใช้ QSO กันนะครับติดต่อสื่อสารกันระหว่างเครื่องบินกับฐานหรือว่าฐานกับฐานประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามายุ่งเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนเราไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องเขาเกิดเราไปกดคีย์รบกวนเขาเนี่ยมันเป็นอันตรายกับผู้โดยสารเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็เป็น band วิทยุกระจายเสียงนะครับเนี่ยที่เป็น wide band เนี่ย YFM นะครับ modulate แบบ FM นะครับ wide band นะครับ ก็เป็น ย่าน ความถี่คลื่นสั้นแล้วตอนนี้นะครับเป็น HF นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ การปรับนะครับส่วน band อื่นๆเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ปรับนะครับ ผมปรับแค่ band ของวิทยุสมัครเล่นอย่างเดียวนะครับ เพราะเพื่อนสมาชิกแจ้งมาคือเฉพาะ band เนี้ย band วิทยุสมัครเล่นเนี่ยนะครับ band 2 meter เนี่ยนะครับ ส่วน band อื่นไม่ได้ปรับนะครับ ใช้งานหลักๆก็มีแค่ความถี่ที่เขาให้เราใช้เนี่ยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการปรับนะครับ ความถี่ตรงไม่ตรงนะครับ ความถี่ไม่ตรงนะครับ ให้ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ เนี่ยต้องมีเครื่องมือวัดด้วยนะครับ มี frequency counter เวลาปรับนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ปรับความถี่ตรงไม่ตรงนะครับ ส่วนปรับ sens นะครับ ป้อนสัญญาณเข้ามาท้ายเครื่อง20 dB ไมโครโวลต์นะครับ ที่ความถี่ 145.99570 นะครับ หน้าเครื่องก็ตั้งเป็น 145.995 ครับ เปลี่ยนเป็น CW มันก็จะบวกไปอีก 700 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ ปรับตรงไหน ปรับตรงนี้นะครับ T1006 T1009 T1010 นะครับ จูนนะครับ วัดแรงดันไฟตรงจุดนี้นะครับเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเนี่ย จุดนี้เนี่ยนะครับ ข้าง MOSFET นะครับ สี่ขาเนี่ยนะครับ MOSFET ไม่ใช่สี่ขา ต้องเป็น MOSFET 5ขานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ โอ้ กล้องมันไม่โฟกัสเลยนะครับ เดี๋ยวผมล็อก AF ก่อนแป๊บนึงโอเค ล็อกแล้วนะครับ เนี่ยท่านจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันจะมี MOSFET เรียงกัน 2 ตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็วัดตรงจุดนี้นะครับเนี่ย ตรงจุดนี้เลยนะครับ จะมีตุ่มสีอลูมิเนียมแก้ไขตะกั่วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จิ้มแล้วก็วัดเลยนะครับ ได้แรงดันไฟเท่าไหร่นะครับ ท่านก็จูน คอยพวกนี้เนี่ย1 2 3 3คอยเนี่ยนะครับ ให้ได้แรงดันไฟที่ต่ำที่สุดนะครับ ท่านก็ได้ sensitivity นะครับ หรือว่าความไวภาครับที่ ดีที่สุดนะครับผมนะครับ สำหรับการปรับ ความถี่ไม่ตรงนะครับ ให้มันตรงแล้วก็ปรับ ความไวภาครับนะครับผมก็ เป็นอันจบนะครับสำหรับ การปรับจูนนะครับ เจ้าตัว yaesu FT 897 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ